ขึ้นเนินมา ไปซะแล้ว ปั่นจักรยาน เราก็จะมี ศัตรูคู่อาฆาตก็คือหมานี่แหละครับ มันจะคอยไล่เราเรื่อยๆไม่ไม่เสมอไปนะครับ
สวัสดีครับ ผม เดินปั่นทะลุป่า วันนี้ จะพาไปปั่นนะครับ โดยเราจะเริ่มต้นจากสถานีรถไฟศรีราชา สถานีถัดไปก็คือสถานีบางพระ แล้วก็ตรงไป สถานีสุดท้ายที่เราจะไปก็คือเราจะไปเที่ยว แกรนด์แคนยอนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของชลบุรีนะครับ ซึ่งระหว่างทางนะครับเราจะไปในเส้นทางของ เส้นคู่ขนานกับรถไฟฟ้าความเร็วสูง ซึ่งสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ในระหว่างทางที่เราไปเนี่ยก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวและก็แหล่งตื่นตาตื่นใจค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งยังไม่เคยเอาออกไปให้ใครได้รับชมรับฟังได้เห็นกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพาพวกทุกท่านนะครับ ไป ชมไปเที่ยวไปพร้อมๆกันครับเชิญเลยครับ
เช้าไม่ค่อยมีรถครับ โดยปกติเส้นนี้ก็ไม่ค่อยมีรถอยู่แล้วนะครับ มีน้อย แต่ถ้าเกิดเป็นวันธรรมดา เขาปล่อยเป็นวันเว ตรงนี้ก็จะเยอะหน่อย ดีครับอย่างนี้ เสียงน้ำไหลนะครับมันมี สะพาน น้ำไหลผ่าน ที่มันเป็นปูนตอนนี้ก็ยังพอหลงเหลือให้เราได้ ได้เห็นธรรมชาติ นะครับ ก็ ครับ เสียงกบเสียงเขียดเสียงธรรมชาติมากครับ มาเช้าๆออกกำลังกาย เจอสิ่งเหล่านี้ก็สดชื่นครับทำให้สุขภาพเรา น่าจะดีนะ มาอย่างนะอ้าว มาแล้วครับจานเดือนครับวันนี้ <laughs> ผู้นำทางวันนี้ ไปไหนนะ ไปแกงฮันยอนแล้วต่อไหนต่อ ฮะแกงฮันยอนไปเขาเขียวได้ไงอะ ทางน้ำตกชนะเทนเหรอ อ๋อ โอเคเดี๋ยวตามตะเดือนไปครับ จานเดือนพานำทางโอเคครับ สวัสดีครับครับตอนนี้เรามาถึงแยกเข้า ค่ายลูกเสือนะครับด้านซ้ายเป็น อุโมงค์ของค่ายลูกเสือ ส่วนด้านขวานะครับ ที่กำลังขึ้นไปนี้นะครับ ก็จะเป็น ส่วนของ ค่ายฝึกนะครับจะมีสถานีฝึกแต่ละสถานี ส่วนเส้นทางรถไฟที่เรามานะครับ ก็ตรงนี้นะครับ เริ่มเข้า ค่ายลูกเสือ ครับ ศูนย์ ค่ายนะครับสำหรับการฝึก แต่ละสถานีนะครับ ส่วนด้านซ้ายเป็นเล้าหมานะครับ หมาจะค่อนข้างเยอะ แต่ไม่อันตรายนะครับเพราะว่าเขาอยู่ในกรงของเขา เนินสุดท้ายแล้วนะครับ เราไปจะไป เราจะไปพัก บนจุดชมวิวของค่ายลูกเสือนะครับ ครับสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่เรามาเมื่อสักครู่นะครับ จะเห็นว่าค่อนข้างที่จะ ชันใช้ได้เลยนะครับ ส่วน ด้านนี้นะครับก็เป็นขึ้นไปตรงจุดพักผ่อนจุดชมวิวนะครับตรงนี้มีศาลาอยู่สองหลัง มีห้องน้ำมีห้องประชุมนะครับแล้วก็มีเสาธงเสาธงนะครับเพื่อเคารพธงชาติกัน ตรงนี้เป็นวิวทะเลนะครับ ศรีราชา ก็ลอยมองเห็นหมดเลยครับตรงนี้ แต่ว่าช่วงนี้ ค่อนข้างที่จะเป็นช่วงหน้าฝน หน้าแล้งนะครับแต่ฝนตกบ่อยเขียวขจี ดอกหางนกยูงครับสวยครับตรงนี้ ก็จะเป็นเขานะครับตรงนี้แล้วก็มีบ้านพัก เขาตรงนี้สำหรับ มีนักวิ่งเทรล เดินออกกำลังกายนะครับก็จะผ่านเส้นหลัง ด้านที่พักเหล่านี้นะครับ หลายหลังเลยนะครับ ส่วนด้านโน้นนะครับก็จะเป็นเส้นทางที่เราจะไปต่อครับลงแล้วนะครับ ลงไปชมวิวตรง ต้นไม้ดอกไม้สวยๆสักนิดนึงนะครับ ตะไคร่น้ำขึ้นเยอะนะครับต้องระมัดระวัง ลื่น นี่ก็อีกสถานีนะครับสถานีฝึก สงสัยจะโลชิงช้า ครับตอนนี้เราออกมาที่เดิมแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ ไปตามเส้นทางคู่ขนาน รถไฟความเร็วสูงต่อนะครับเพื่อสำรวจสถานีถัดไปนะครับ ขอให้ดู วิวทางรถไฟครับ นี่เลย ผมก็จะเลี้ยวขวาตรงมาริเออร์ตรงนี้นะครับ เพื่อเข้าไปรีสอร์ทใหม่ ที่กำลังปรับปรุงเข้าไปดูกันครับ ก็จะเป็นทะเล ที่เราชมจากค่ายลูกเสือมาแล้วนะครับ ตรงนี้ แต่ตรงนี้จะมองเห็นหมดเลยนะครับ วิวทะเลใกล้ๆหน่อย ครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านล่าง นะครับ ค่อนข้างจะลึกเลยนะครับ ตรงนี้เขาถมสูงมาก ส่วนตรงนู้นกำลังขุดดินที่เราทางเข้ามานะครับ จะเป็นพื้นที่ในการปรับประมาณนี้นะครับ ขึ้นไปชมวิวก็น่าจะสวยเหมือนกันนะครับ ตรงนู้น จุด สูงสูงเหมือนกัน ครับ ส่วนทางด้านหลังตรงนี้นะครับ เป็นยอดเขาฉลากนะครับ ตรงนี้ ที่เขาวิ่งเทรลเดินป่า ออกกำลังกายกันก็ตรงนี้นะครับ ค่อนข้างสูงเหมือนกัน ครับ อันนี้ที่เรามากำลังถมดินนะครับ ยังไม่แล้วเสร็จ พื้นที่ก็ค่อนข้างกว้าง ถ้าเสร็จแล้วใครมีโอกาส ก็มาลองเที่ยวชมนะครับ บรรยากาศผมว่าใช้ได้เลยนะครับ ส่วนด้านนี้เป็นศรีราชานะครับ ตัวเมืองศรีราชา นะครับ ตรงนี้เป็นตัวเมืองศรีราชา ครับ ยอดเขาอยู่ตรงนู้นนะครับกำลังขุดทำทางขึ้นไป ส่วนทางที่มา เป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่าชันมากนะครับมันมีสองช่วง ส่วนที่เราไปชมวิวเมื่อกี้นะครับ ที่ผ่านมา ก็จะอยู่โซนโน้นนะครับอยู่ไกลๆโน้น โน่นนะครับ ครับตรงนี้ก็จะมีสระน้ำสวยครับน้ำเขียวเลย ติดทะเล วิวรอบนะครับจากด้านบน เมืองสีชังโน้นนะครับ ข้างบนนะครับโน่นรั้วที่เราปั่นจักรยานกัน บริเวณโดยรอบนะครับ เราจะลงไปด้วยกันนะครับ นี่ก็จะเป็น สถานี เขาพระบาทนะครับ ก็อยู่ในเขตบางพระ ครับตอนนี้ก็ กำลังจะถึงเส้นทาง ถนนหน้าอ่างแล้วนะครับ หน้าอ่างเก็บน้ำบางพระ ส่วนเขาที่เห็นอยู่ข้างหน้านั้นก็จะเป็น เขาชันตะเถนนะครับที่น้ำตกชันตะเถน อันนี้ทางรถไฟนะครับข้างบน ข้างล่างก็จะมี ฟองน้ำสวยๆนะครับ สวัสดีครับไปไหนครับเนี่ย
ไปเขาเขียวครับ
ไปเขาเขียวสวัสดีครับ ฟองน้ำของ มอเกษตรบางพระนะครับ ประติมากรรมของตึกเขาค่อนข้างที่จะ แปลกนะฮะสำหรับบริเวณนี้ก็จะเป็น สนามบินมอเกษตรนะครับ สนามบินเล็ก นะครับ นะครับ มอเกษตรบางพระนะครับตรงนี้ อ๋อหน้ามันไม่ค่อยสนใจเรา อุ้ยควายอ้วนมากอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมาตามมา ไม่กล้าจอดดูควายเลย <laughs> โอ้เล้าควายครับ ตรงนี้เป็นสถานี บางพระนะครับสถานีรถไฟบางพระ นี่รถไฟจอดเป็นหลักฐานนะครับ ไฟบางพระนะครับ ก็จะมีวิว ข้างทางฝั่งตรงข้ามนะครับ เป็นที่โล่ง สวยครับมีเขา มีทุ่งหญ้า อันนี้บริเวณ เหมืองนะครับ นี่ร้านกาแฟสวยๆ
กำลังก่อสร้างอยู่
ไม่นะเนี่ยมีสระน้ำมีสะพาน นะครับเหมาะสำหรับการถ่ายรูปมาก
ฝั่งโน้นที่มันเป็นหินเป็นหินก็คือเหมือง
เหมืองนะครับ ฝั่งนู้น ส่วนทางนี้ก็จะเป็นทุ่งนาครับทุ่งนา เกี่ยวข้าวไปแล้วเหลืองๆ วันนี้เอารถไฟความเร็วต่ำไปก่อนนะครับ ข้าม ถนนเส้นหนองมนไปอ่างเก็บน้ำบางพระมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะถึงถนนข้าวหลาม รถวิ่งขับไฟอยู่ด้านหน้านะครับ พอข้ามสะพาน ข้าวหลามมาแล้วนะครับเลียบทางรถไฟ ไม่มีเส้นทางใหม่ที่ทำขึ้นมานะครับ มันจะเป็นเส้นทางเก่าที่เขาใช้กันอยู่ ซึ่งสภาพถนนก็จะเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ สำหรับวันนี้ไม่ใช่ปัญหาสำหรับของเราเพราะว่า เราปั่นเสือภูเขานะครับไม่ใช่เสือหมอบ โอ้โหมีเล้าหมูด้วย มีหมาด้วย ไม่ใช่แค่เล้าหมูอย่างเดียว ตอนนี้ขึ้นมาสุดทางครับไม่มีทางไปแล้ว เจอกับ ป้อมสถานี
อันนี้ไปรษณีย์
ทางรถไฟ จุดเล็กนะครับ ที่เลยมาหนองมนเพราะฉะนั้น ทางนี้เข้าเมืองไปให้ซ้ายเข้าเมืองนะครับ เราก็จะไม่ไปนะ <laughs> แต่ถ้าเกิดไปขวา น่าจะไปแกรนด์แคนยอนแล้วครับ ในที่สุดเราก็ มาถึงแกรนด์แคนยอนแล้วนะครับ ข้ามทาง เส้นทางตรงนี้ก็น่าจะเป็นแกรนด์แคนยอนด้านหน้านะครับ ผมเนี่ยผมเนี่ย <laughs> เจ้าของเขาที่เขามีต้อนรับหรือเปล่าไม่รู้นะ ไปตรงนู้นตรงคนไม่ค่อยมี ขอขอผ่านนิดนึงนะครับขอบคุณครับ
ไหนเบิ่งเบิ่งอ่ะ
เออเนี่ยเนี่ยตรงนี้สวยละ ถึง แกรนด์แคนยอนแล้วนะครับ เราจะให้ชมวิว รอบๆแกรนด์แคนยอนนะครับ ด้านหน้าฝั่งโน้นคือลอฟแลนด์นะครับเป็นโครงการใหม่ ซึ่งกำลังสร้าง นะครับก็ยังไม่แล้วเสร็จ ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมนะครับ ยังติดใจหมอกปังๆอยู่นะครับ น้ำภูเขา สายหมอก เข้ากันดีจริงๆ